เรื่องเล่าผีเป็นช่องที่นำเรื่องผีตำนานความเชื่อ มาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน วันนี้ขอนำเสนอ
ตอนเรื่องหลอนพูลวิลล่าหัวหิน เป็นเรื่องราวที่พบเจอ ประสบการณ์สยองขวัญที่ครั้งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งครับไปพักผ่อนในวันหยุดยาว แล้วได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญครั้งนี้ที่หัวหินครับ บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่โด่งดัง และมีคนพูดถึงกันเยอะครับ เป็นเรื่องของครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ที่ได้ไปเช่าบ้านที่หัวหินแล้วก็พบเจอกับดวงวิญญาณครับ สำหรับเรื่องราวนี้ก็ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังและพิจารณากันนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆของครอบครัวหนึ่งที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องให้ฟัง ตัวของเธอเล่าว่าในเมื่อพ.ศ. 2558 ครอบครัวของเธอในวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ ได้เดินทางไปเที่ยวสวนผึ้งที่ราชบุรีแล้วก็ไปต่อกันที่หัวหิน 2 วันแรกที่ออกเดินทางจากกรุงเทพนั้น ก็ไปต่อกันที่สวนผึ้ง จนเข้ามาวันที่3ครับครอบครัวของเธอนั้น ก็ได้เข้ามาพักที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หัวหินครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นั้นเธอเป็นคนจองจากเว็บไซต์ เป็นบ้านเดี่ยวที่มี4ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวครับ ส่วนหน้าก็สามารถจอดรถได้ถึง 3-4 คัน ซึ่งข้าวของเครื่องใช้ก็มีอยู่ครบพร้อมให้ใช้งาน ราคาที่เธอไปจองในช่วงเดือนนั้นจะอยู่ประมาณ 12,000 บาท ซึ่งเธอคิดว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆสำหรับครอบครัวใหญ่ ด้วยที่ว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เลยเช่าบ้านพักพูลวิลล่าส่วนตัวพักกันได้หลายๆคนมันก็จะคุ้มกว่าครับ หลังจากเที่ยวสวนผึ้งเสร็จแล้วก็ตรงมาที่หัวหินทันที พอไปถึงก็โทรหาเจ้าของที่พักทันทีก็นัดกลับมารับกุญแจพูดคุย เรื่องรายละเอียดของบ้านอะไรต่างๆ เจ้าของบ้านเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคล้ำๆไม่ใหญ่มาก อายุจะราวๆ 40 ปีครับ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านเขากับสามีฝรั่ง แต่ตอนนี้สามีฝรั่งแกได้กลับประเทศไปแล้วก็เลยปล่อยบ้านหลังนี้ให้เช่า ความรู้สึกแรกที่เธอเข้ามาในบ้านหลังนี้เธอรู้สึกแปลกๆ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แปลกที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน ทำไมบรรยากาศในบ้านถึงรู้สึกหดหู่วังเวงชอบกลยังไงไม่รู้ แล้วก็มีหิ้งพระอยู่ ตัวเธอเองก็ได้ยกมือไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ว่า ขอเข้ามาพักมาอาศัยขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเธอและคนในครอบครัวของเธอ โดยความเชื่อของเธอ เวลาไปพักที่ไหนต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจ แต่ก็ยังทำให้เธอรู้สึกไม่ชอบกลกับบรรยากาศภายในบ้านอยู่ดี เธอเลยคิดว่าเป็นเพราะเดินทางมาเหนื่อยๆเลยรู้สึกแบบนี้ แล้วทุกก็ช่วยกันยกกระเป๋าจัดข้าวจัดของอะไรกันแยกย้ายกันเก็บของแต่ละครอบครัว ซึ่งการมาครั้งนี้จึงแบ่งกันเป็น4ครอบครัว ซึ่งแต่ละครอบครัวที่มานี้ก็มีเด็กๆมากันด้วยครับ ลูกของน้าและลูกของพี่สาว หลังจากที่ทุกคนเก็บของกันเสร็จแล้ว ก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานส่วนพวกหนุ่มๆก็พากันตั้งวงกินเบียร์กันข้างสนามดูเด็กๆว่ายน้ำไปกินกันไปอย่างสนุกสนานเลย ช่วงเวลา4 ทุ่มทุกคนก็ส่งเด็กๆเข้านอนกันหมด เหลือแต่หนุ่มๆ5 คนที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ จากเดิมที่กินกันอยู่ข้างสระก็พากันย้ายเข้ามาในบ้านเพราะเขาไม่ให้เสียงดังแล้ว อีกอย่างหนึ่งข้างนอกยุงเยอะด้วย ตอนนั้นตัวของเธอและพี่สาวและแฟนของน้องชายที่ยังไม่นอนก็พากันมานั่งคุยกันใกล้ๆกับวงของหนุ่มๆที่นั่งกินเบียร์อยู่ สักพักหนึ่งพี่สาวของเธอก็พูดว่า เฮ้ย แกว่าบ้านหลังนี้มันรู้สึกแปลกๆไหมวะ ส่วนตัวเธอเองก็ตะหงิดหงิดใจแล้วเธอก็พูดบิ่งเบน มันก็สวยดีนะมีสระว่ายน้ำในตัวด้วย ในขณะที่เธอพูดไป พี่สาวของเธอก็พูดขึ้นว่า เออ มันก็สวยดี แต่มันก็แปลกๆว่ะ หลังจากนั้นพี่ชายของเธอก็พูดว่า แปลกไงวะ ง่วงแล้วก็ไปนอนได้แล้วไป ส่วนน้องชายก็สะกิดเธอพี่ๆผมรู้ว่าพี่รู้เล่าให้ฟังหน่อย เธอเองเลยบอกว่าไม่มีไรหรอกพี่ไหว้เจ้าที่แล้ว หลังจากนั้นเธอและน้องแฟนก็พากันเข้าไปนอนเหลือแต่พี่สาวที่นั่งกินเบียร์กับหนุ่มๆ และช่วงเวลาเที่ยงคืนตัวเธอเองก็นอนไม่หลับสงสัยนอนผิดที่ ตัวเธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์จนถึงประมาณตีหนึ่ง ส่วนหนุ่มๆที่นั่งกินเบียร์นั้นก็แยกย้ายเข้านอน ซึ่งตรงนั้นก็มีเพื่อนของน้องชายที่อาสานอนห้องรับแขก หลังจากนั้นแฟนของเธอก็เปิดประตูเข้ามาเจอตัวเธอที่ยังไม่นอนเลยบอกแฟนว่าสงสัยนอนผิดที่ หลังจากนั้นแฟนเธอก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอน พอถึงช่วงเวลาตีสอง ตัวของเธอก็เดินออกมาเข้าห้องน้ำในห้องรับแขกเธอเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดไฟเกรงใจเขาจะตื่น ในขณะที่เธอกำลังจะไปเข้าห้องน้ำห่างตาก็มองไปเห็นหลานของเธอไปนั่งอยู่ริมสระน้ำ เธอก็วิ่งไปเรียกหลานของเธอเสียงดัง น้องแบม น้องแบมมาทำอะไรลูกทำไมไม่นอนอีก หลานของเธอก็อายุประมาณ 7-8 ขวบ หลานของเธอได้นั่งห้อยขาลงสระน้ำพร้อมกับเอามือตีน้ำไปมา แล้วก็หัวเราะไปด้วย ตัวเธอก็รีบไปเขย่าหลาน เรียกให้ตื่นเพราะนั่งหลับตา เธอเรียกหลานของเธอเสียงดังจนคนในบ้านตื่นมาออกมาดูแล้ว พี่ชายของเธอก็พูดว่า ไม่มีอะไรหรอกน้องแบมชอบนอนและเมื่อน้องเป็นแบบนี้บ่อย แต่ตัวเธอเองก็คิดในใจอยู่ว่าจะละเมอแค่ไหนก็คงไม่เดินมาที่สนาม หลังจากน้องแบมตื่น คนในบ้านก็แยกย้ายกันเข้านอนเพราะคิดว่าน้องนอนละเมอ แต่ตัวเธอเองก็พูดกับแฟนด้วยคำเดิมว่าบ้านนี้มันแปลก แฟนเธอบอกเธอให้รีบนอนอย่าคิดมาก พรุ่งนี้เราจะพาเด็กๆไปสวนน้ำ ถึงตอนเช้าคนในบ้านก็ลุกมาแต่งตัวที่จะพาเด็กๆไปสวนน้ำ ขณะที่ตัวเธอกำลังเก็บของน้องสาวก็เดินมาบอกว่า พี่เมื่อคืนหนูฝันเห็นฝรั่งด้วย เสียงพี่ชายพูดขึ้นว่าอยากมีแฟนเป็นฝรั่งอาสิถึงฝันเห็น ไม่ใช่นะพี่ แล้วเธอเองก็เข้าไปหาน้องแบม จู่ๆน้องแบมพูดขึ้นว่า มีน้าฝรั่งเรียกแบมไปเล่นที่สระว่ายน้ำสนุกมากเลย เธอก็คิดในใจว่าน้องแบมไม่ได้ละเมอ หลังจากนั้นก็พากันออกไปเที่ยวสวนน้ำ ตกเย็นก็พากันเข้ามาพักที่บ้านพัก ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนเหลือแต่ตัวเธอที่ยังไม่นอน คิดแต่กับเรื่องน้องแบมเธอก็เลยไปเปิดหาหนังสืออ่าน เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองคิดมาก แต่เธอกลับไปเจออัลบั้มรูปอันหนึ่ง เธอเปิดดูเป็นรูปเจ้าของบ้านที่เป็นฝรั่ง เปิดหน้าแรกเป็นรูปแต่งงานของเจ้าของบ้าน พอเปิดไปอีกก็เป็นรูปงานศพ รูปงานศพนั้นเป็นรูปของฝรั่งสามีป้าที่เอากุญแจมาให้ เธอเองก็ตกใจไม่อยากจะพักอยู่ที่นี่ต่อเลย แล้วพอถึงเช้า ทุกคนก็พากับเก็บข้าวของกันขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้าน ตัวเธอเองก็โทรไปหาเจ้าของบ้านให้มารับกุญแจ แต่ป้าบอกเธอว่าให้เอาไว้หน้าบ้านเลยเดี๋ยวป้าเข้าไปเอา ตัวเธอเลยเรียกแฟนเธอให้เอากุญแจไปไว้ตรงหิ้งพระ แฟนเธอจึงลากเก้าอี้มาเพื่อที่จะขึ้นเอากุญแจไว้บนหิ้งพระ พอขึ้นไปเท่านั้นแหละแฟนเธอถึงกับตกใจแล้วเรียกตัวเธอไปดู บนนั้นเป็นรูปสามีฝรั่งของป้าที่เสียชีวิตแล้ว จากนั้นเธอจึงตัดสินใจเรียกน้องสาวมาถามว่าฝรั่งที่ฝันเห็นใช่คนนี้เปล่า น้องสาวก็ตอบว่าใช่คนนี้แหละ แล้วเธอบอกแฟนเธอให้เรียกน้องแบมมา น้องแบมคะลูกใช่คนนี้ไหมคะที่เรียกหนูเล่นน้ำ น้องแบมก็ตอบว่าใช่คะนะคนนี้แหละเรียกหนูไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ เมื่อคืนก็มาแต่หนูไม่ไปเพราะกลัวหมามีดุ วันแรกที่เรามาหนูก็เห็นนะเขานะเขายืนอยู่ระเบียงหน้าบ้านค่ะ อ๋อ อีไม่เห็นเอง หลังจากนั้นเธอและครอบครัวของเธอก็รีบออกจากบ้านหลังนั้นทันที ในระหว่างทางพี่ชายของเธอพูดขึ้นว่า คืนที่เรากินเบียร์ก็เห็นฝรั่งนั่งถือแก้วน้ำอยู่ริมสระแล้วหันมามองผมเหมือนกับชนแก้ว แต่ผมทำเป็นมองไม่เห็น ทุกคนในรถได้ยินแบบนี้ก็พากันขนลุก เลยพากันแวะไปทำบุญที่วัด เพื่อที่จะทำบุญให้กับดวงวิญญาณฝรั่งคนนั้นแล้วน้าสาวก็ได้ให้น้องแบมอาบน้ำมนต์ด้วยเลยเพื่อความสบายใจของแม่น้องแบม
เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ ท่านผู้ฟังสามารถส่งเรื่องผีหลอนๆมาให้ทางช่องเราเล่าได้นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่องเรื่องเล่าผีด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องผีตอนใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณครับ